สวัสดีค่ะ
ดีจ้า
วันนี้นะคะ ครัวบุญมา มีเมนูมานำเสนอแล้วค่ะ จะมารีวิวบัวหิมะค่ะทุกคน วันนี้ซื้อบัวหิมะมา วันนี้วันเกิดจะซื้อบัวหิมะมาให้ย่ากิน เพราะว่าเห็นเขารีวิวใน TikTok กันเยอะแยะมากเลยทุกคน มือนี้นะจ้าบอกทั้งลาวทั้งไทย ซื้อบัวหิมะมารีวิวจ้า เห็นใน TikTok โอ้โห เฉือนเฉือนกินจากไร่สดๆเลยจ้าเขาอยากรู้นะจ้าว่ามันรสชาติแบบใด มื้อนี้นะจ้าสิมาปอก คือจังใน ไอ้
มันจะเหมือนมัน
ล้างมาแล้วเด้อจ้า ปอกขึ้นใน TikTok เลย <laughs> TikTok เห็นก็ โอ้เป็นตาแซ่บอยากรู้ว่ารสชาติเป็นจังไดจ้า บัวหิมะคนขายเพิ่นว่ามีสรรพคุณ ลดความดัน ลดเบาหวานก็ดีเลยจ้ะยาเป็นเบาหวาน นี่จ้า มาให้ยาซิม เดี๋ยวสิปอกครึ่งหนึ่งกัน ปอกลูกหนึ่งก่อนนะจ้าเนาะ เด้อวันสิเป็นจังไดรสชาตินี่จ้ามันเป็นจังซี่เด้อทุกคน มันสว่างเกินไปบ่ที่จริงมันเหลืองตอนนี้กล่องแม่ครัวเด้อเดี๋ยวแม่ครัวปิดประมาณแป๊บนึง นี่จ้าสีนี้จ้า ย่าเรา ชิมกันเลย
ใส
ให้ย่าชิมก่อน เดี๋ยวไม่ได้ชิม แต่ทุกคน กรอบ หวานอยู่จ้าไม่หวานหลาย มันกุ้งแม่พวก ไง เอาใหม่เอาใหม่ เอาต่อมา
เดี๋ยวมันจะออก
กรอบขนาดนี้ต้องเคี้ยวออก ตอนนี้ อันนี้วางไว้ก่อน กินอันต่อมา ให้คะแนนความกรอบ น้ำมันเหมือนกับรสชาติมันเหมือนมันแจวอ่ะทุกคน มันแจวที่เป็นสีขาวๆอ่ะ รสชาติที่มันแจ่วจ้ะ หวานนิดๆบ่หวานหลาย แต่เขาอาจจะซื้ออันที่บ่หวานหลายก็ได้นะคะ กับคนขายมันก็บอกอยู่ว่ามันบ่หวานหลายเด้อ เป็นไงรสชาติ
หวานหน่อยๆกรอบ
กรอบนะ ความกรอบนี่ให้เต็มร้อยเลยจ้ะ แล้วความหวานนี่ ให้40ตัวหวานนิดนึง มันหวานหลาย แต่มันมีน้ำหลาย ก็เพราะมันมีสรรพคุณลดความดันลดเบาหวาน เพราะมันมีน้ำหลายจ้ะกินกันไปเนี่ยน้ำปานแตงโมจ้ะเนี่ย อุ้ยกรอบครับ
ไม่ใช่หมดที่ไม่เป็นไรไม่หมดคำเคี้ยวไม่ใหญ่
มันก็กรอบนะเนี่ยหน้าก็พอจะได้หรอมั้ง
เคี้ยว มันต้องเคี้ยวให้แหลกมันจะกลืน
ย่ากินมันไม่หมดงานนี้ ให้คะแนนความแซ่บเลยจ้ะ เต็ม10ให้50เฮ้ยมาแม่นเต็ม10ให้5ให้เท่าไหร่
อะไร
ถ้าให้คะแนนเต็ม10จะให้เท่าไหร่ จ้ะ
ให้แปด
โอ้ย่าให้8 <laughs> แม่กลัวเจ้าหวานไงเลยให้5ย่าให้8คะแนนเหมือนนะเต็ม10แม่กล้วยหาย้อนแม่กล้วยมาหวานกว่านี้ ก็กินมันก็น้ำเยอะนี่นะ ทุกวันมัน
กรอบดี
กรอบ ฉ่ำ เพราะมันหวานฉ่ำแล้วจ้ะมันฉ่ำแบบ ดังก๊อบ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 เลย เดี๋ยวปอกหมดลูกนี้ให้ย่ากินคนเดียว ลูกนี้ไว้กินวันหลัง ฟ้าใส มาชิมบัวหิมะไหมลูก ติ๊กต็อกเป็นเหตุสังเกตได้ทุกคน แม่ดูติ๊กต็อกกันทุกคน เห็นก็เฉือนกินที่ไร่เลยนะ ขุดดึงมากินโอ้โหน่าอร่อยแท้ แต่ว่า เวลาเขากัดมันตุ๊บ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 มันคงจะใช่จริงๆแหละทุกคนเพราะว่าแบบมันกรอบมากไงกัดมันตุ๊บเลย เต็ม10แม่กล้วยค่ะเต็ม10ง่ายแปด คลิปนี้แม่กล้วยขอลาไปก่อนนะจ้ามารีวิวบัวหิมะ แต่กินกับซีดีต่อสุขภาพด้วยจ้าลดความดันลดไขมันไอ้บอเป็นลดความดันลดเบาหวานคนขายบอกมาจ้าสรรพคุณกับสิมีอยู่และจ้าหลายกว่านี้เลยคิดว่าเพราะว่ามันมีน้ำมีความฉ่ำอยู่ในนี่จ้า เบาหวานหลายจ้อย คนเป็นเบาหวานกินได้จ้าเพราะมันบ่เบาหวานหลายหลี คลิปนี้แม่กล้วยขอลาไปก่อนนะจ้าสวัสดีจ้า บ๊ายบาย